โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยกับเกม Dragonheir นะ วันนี้ผมมีข้อมูลมาให้สำหรับการผ่านเฉพาะนะครับ ดันสุสานต้องสาปโดยคุณใช้เทคนิคเนี่ย มันผ่านได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ก็เดี๋ยวจะสอนผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนตั้งแต่ด่าน ห้า ถึง เก้า ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า สี่ เนี่ยก็จะเป็นอัพขั้นของ ห้า มานิดเดียว เดี๋ยวผมจะบอก cap พลังนะครับ กับการปั้นต่างๆเนี่ย มันจะต้องใส่อะไรที่สำคัญแล้วก็ใช้ของให้น้อยที่สุดนะครับ โดยการใช้ตัวที่จะมาแบกนะครับ ถ้าไม่มีตัวก็ใช้ของ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้แนวทางอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนดันต่อไปด้วยนะครับ มี สาม ดันเนาะตอนนี้ เดี๋ยวผมสอนทุกดันเลยแล้วกันนะ จะมีต้องสาบ สุสานสรพิษ แล้วก็ตอนนี้เน่าเปื่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอา สาม ดันนี้ก่อนนะครับในคลิปหน้า อันนี้คลิปนี้ก็ผมว่าคลิปดันเดียวเนี่ยมันก็เยอะแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับใครที่อยากเติมแบบปลอดภัยนะครับ ร้านเรา Stella Gold Plus สำหรับเกม Dragonheir Silent Gods นะฮะ ก็มาเติมกันได้ ใช้แบบ ยู ไอ ดี นะครับ ไม่ต้องเข้ารหัสผ่าน สามารถที่จะ cap ราคาของแพ็คได้ แล้วก็เอา ยู ดี ไปให้นะครับ เราก็สามารถเติมได้ทันทีนะครับ มารับบริการก็ได้ทุกคนนะ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ราคาถูกครับ ฝากบอกมาจากเจเมอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ในแต่ละด่านนะครับจำไว้ว่ามันจะมีข้อมูลศัตรูนะครับ หรือบอสเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่ามันต้องการต้านทานเท่าไหร่กับแม่นยำในแต่ละชั้นนะครับ ทุกชั้นเนี่ยเราเวลากดเข้าไปปุ๊บมันจะบอกเลยว่าข้อมูลดันเนี้ยต้องมีความต้านทานหรือแม่นยำเท่าไหร่ แล้วมันสำคัญยังไงใช่ไหมครับ จริงๆดันเนี้ยมันไม่มีพวก debuff อะไรเลย เรามองข้ามตรงนี้ได้นะครับ บอสตรงนี้ไม่มีเลย เรามองแค่แม่นยำนะครับ ถ้าแม่นยำไม่ถึงเนี่ยไอ้พวกล้าง buff ตัด buff ตัด heal ตัดอะไรก็ตามครับ มันจะไม่ติด ซึ่งมันจะติดเนี่ยแต่น้อยมากน้อยครั้ง ซึ่งเราต้องทำดันเนี้ยให้มันติดแน่นอน ไม่งั้นเราจะเอาตัวที่มาใช้เนี่ยหรือเอาตัวอะไรมาใช้ครับ เอาตามดันที่เขาใช้กันเนี่ย มันจะเล่นได้ไม่เหมือนเขานั่นเองครับเนี่ยเขาใช้ตัวตามเราจัดตาม แต่ว่าเราทำค่าสถานะที่ไม่ตรงตามที่บอสต้องการเนี่ยเราก็ใช้ทีมเหมือนเขาไม่ได้แล้ว ด่านห้านะครับมันต้องการหนึ่งร้อยหน่วย ซึ่งคุณต้องทำประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไป เพราะว่าคุณจะทำเป๊ะไม่ได้ บางทีมันไม่ค่อยติดนะครับ ก็ประมาณสักร้อยสามสิบขึ้นไปจะดีกำลังแบบกำลังเหมาะ แล้วทำได้ง่ายๆนะครับ ไม่ยากหลักๆเนี่ยเราแค่ทำแม่นยำจากเกาะก็พอแล้วนะครับ แค่ตรงนี้ผมก็เอาพวกเท่าที่มีครับ อะไรก็ได้เกาะอะไรก็ได้มาใส่ เพื่อให้มีแม่นยำตอนนี้ก็ไปเท่าไหร่สองร้อยสิบสามแล้วครับ จริงๆถ้าได้ orb ในส่วนอื่นมาก็ได้นะ แต่ถ้ามี orb เอ ที เค มาด้วยก็เสริมก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ อ่ะทีนี้ทีมผมเอาทีม basic ก่อนที่ทุกคนจะไม่เหนื่อยในการปั้นนะครับ ก็คือตัวส้มเนี่ยเราจะตัดออกมาเลย เราจะใช้แค่ตัวฟ้าตัวม่วงเนาะ อ่ะตัวม่วงตัวแรกก็คือมีสองตัวนะที่ใช้บ่อยที่สุดจะเป็นฮอลัสกับตัวของเฟอร์บาร์นะสองตัวในดันแรกๆนะครับ อันนี้ดันแรกๆนะ เมื่อเรายังไม่มีของนะครับ ตรงนี้มันยังยากอยู่ ตัวหลักก็จะเป็น damage นี่แหละครับ หรือคุณจะเปลี่ยนเป็นสายโล่ก็ได้ที่เป็นน้ำแข็ง เราใส่แต่ เอ ที เค นะ ไม่ต้องใส่พวกคิงคีแดมหรอก เพราะว่าโล่เนี่ยมันเพิ่มตาม เอ ที เค นะ เราจะได้ใช้สองอย่างไม่ต้องเปลี่ยนของ ก็ทำ เอ ที เค ล้วนไปเลยนะครับ ตัวหลักของเรา ก็มาดูที่ตัวนี้ครับ ยอดนิยมคือซีกิตไม่มีซีกิตใช้ damage ตัวไหนก็ได้อีไลก็ได้ครับ ผมอย่างน้อยว่าทุกคนต้องมีสักตัวแหละนะไม่มีก็แย่เกินนะครับนะเพราะว่าผมอยากให้มีซีกิตมันมีลดการโจมตีด้วย นะอันนี้มันจะง่ายทุกดันเลย หรืออีกตัวครับฟ้าท่าสายฟ้าด้วยก็ได้นะครับ ลดการโจมตีของดันเนี่ยสำคัญมากๆครับ เพราะว่าเทคนิคของเขาหนึ่ง คุณถ้า skill ไม่ทันเนี่ยคุณก็ต้องเอาลดอ่าพลังงานของบอสหรือลดการใช้ skill บอสนะครับ ulti อ่ะเออลดเกจนั่นแหละ แล้วก็ลด damage ให้ด้วย เพราะว่าถ้าคุณไม่ลด damage เนี่ย skill บอสเขาบอกว่า ถ้าคุณโดนไอ้ skill โล่มันฟันโป้งเข้าไปนะฮะถ้าคุณโดน damage ตามที่มันบอกมันจะสร้างโล่ตามนั้นเลย คือถ้ามันตีโป้ง สองหมื่น มันก็โล่ สองหมื่น ทั้งตีนะครับ มันเอามารวมเป็นโล่ของมัน ดังนั้นเนี่ยเราห้ามโดน damage บอสเยอะ มันจะกลายเป็นโล่เลยทันที ก็ทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยโดน damage ได้น้อยที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโล่ลด damage บอสแล้วก็เพิ่มเกราะในฝั่งเราแทนอะไรก็ตามนะครับที่สามารถทำได้ ตัวแท้งเนี่ยเอามาเพื่อว่าตอนเราไม่มีของให้โกเวอร์ เพราะว่าบอสมันฟันก็แรงเหมือนกันไอ้ skill ก่อนที่มันจะถึงตอนที่มันจะฟาดเราอ่ะมันก็เจ็บเหมือนกันนะครับอ่ะเราก็ต้องใส่แท้งไปก่อน อีกตัวหนึ่งเอ็กซันด้าทำไมต้องใช้เอ็กซันด้าเพราะว่าจริงใช้สลับสองตัวได้เนาะเอ็กซันด้ามัน heal ได้ทันทีไง บอสมัน skill ไวนะครับถ้าใช้ตัวนี้มัน heal ไม่ค่อยทันนะครับ heal ไม่ค่อยทันสร้างเกราะก็จริง แต่จริงก็ใช้ได้นะครับไม่ได้แย่อะไร นะก็มีสองตัวนี้สลับใช้ได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมลองลงให้ดูเล่นๆนิดนึงนะครับอันนี้ไม่ใส่ของเนาะ นี่ เห็น skill ที่หนึ่งไหมครับ skill แรกเนี่ยมันจะ buff โจมตีตัวเองอ่ะสามสิบ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์และความเสียหายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์แหละคิดง่ายๆ คือมันแรงมาก เราต้องหาวิธีการล้างก็คือเอาโกเวอร์ใช้ skill ulti นะครับในตอนที่บอสจะฟันหน้าเรานะฮะเนี่ย เปิดมาครับแล้วก็ ปิด auto ก่อนนะครับ เนี่ยถ้ามันกดใช้ปุ๊บอ่ะถ้ามันตรงก็ดีล้าง ปุ๊บเห็นไหมครับล้างแล้ว อันนี้แม่นยำน้อย มันก็จะล้างได้แค่อันเดียวเห็นไหมครับมันตีสองทีเห็นไหม รอบแรกมันล้างหนึ่งรอบสองถ้าไม่ติดก็ไม่ล้างแต่ถ้าติดสองอันเนี่ยก็ล้างสอง buff เลยโกเวอร์ก็ใช้ง่ายแบบนี้เลยนะครับอ่ะรอมันฟัน ปุ๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมตายเลย แล้วโล่มันติดตามที่ทำ damage เราต้องลดโจมตีสร้างโล่ ทีนี้ผมไม่ได้สร้างเพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนตัวหลักมาให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวหลักเป็นตัว สร้างโล่นะครับเป็นธาตุน้ำแข็ง นี้ดูความแตกต่างนะครับเดี๋ยวใช้ให้ดูอ่ะ buff ปุ๊บโกเวอร์เปิดเลยครับ แน่ไหมล้างเรียบร้อยครับจังหวะนี้ก็รอตัวหลักเราครับ ตอนมาใช้ skill เนาะ ปุ๊บอ่าเปิดก่อนเห็นไหมเรายืนกำลังดีครับมันเลยไม่เลยโดนโล่ทั้งหมด ไหมฮะ จากเมื่อกี้คือมิดหลอดนะครับตอนนี้ฟันเหลือแค่นิดเดียวเองเพราะว่าเขาทำ damage เราได้น้อย ทีนี้เราก็ทำไงต่อครับเราก็ตีไปเรื่อยยิ่งเขาสร้างโล่ได้น้อยเนี่ยเราก็ยิ่งมี จุดที่สามารถตีเลือดเขาได้เลยนะครับเพราะถ้าเขาสร้างโล่เต็มเนี่ยเราต้องไปตีโล่มันอีก ส่วนฮอรัสเนี่ยไม่ต้อง ulti ก็ได้ครับ ไม่ต้อง ulti ก็ได้ปล่อย auto แบบนี้ได้เลยครับเพราะ skill ulti เขาไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ นะครับหรือว่าใครจะเปิดก็แล้วแต่เพราะว่าผมอยากให้เขา skill สองไปไวบางทีมันมีทางมีการหน่วงไง เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมเรียบร้อย อ่าแหมดูง่ายไหมครับ เพราะว่าเลเวลเนาะอันนี้เลเวล แนะนำว่าด่านนี้ประมาณสักแปดสิบขึ้นไปนะครับทุกคน ด่านห้าเนาะด่าน ด่านหกต้องเก้าสิบถึงร้อยแล้ว มีเทคนิคอันนึง อันนี้จะเป็นดันต่อไปเมื่อเราเริ่มมีของจากดันที่ห้าแล้ว ก็คือเรามีของแท้งครับ อ่า เป็นพวกอันนี้ครับ เป็นเซตทั้งสี่อ่ะ ครบเมื่อไหร่นะครับ ตัวโกเวอร์เขาจะยืนไหวแล้ว เราไม่ต้องใช้แท้งนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นอาดาริแทน อ่า ที่เราบอกว่าอาดาริเนี่ยสำคัญมากครับ อาดาริก็จะเป็นตัวฟ้าเนาะ นี่ หาง่ายๆเลยครับ เอ่อ ผมมีที่เพิ่มเลเวลไหมเนี่ย เอาสัก เท่าไหร่ดี เอาให้เต็มมาเลยกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องใช้อยู่ดีครับ ตัวนี้ อาจได้ใช้อนาคต อ่ะ ปั้นไปเลยครับ อ่ะ ประมาณสักหกสิบ ผมใส่ของให้มันมีแม่นสักหน่อย มี damage ด้วยยิ่งดี อันนี้ไม่มีแม่นเลย อ่ะ นี่มีนะครับ ผมใส่พวกเลือดไปหน่อยกันจะได้ยืนไหว ผมอยากมาให้ทุกคนดูว่า เวลามันยืนไหวเนี่ย มันจะสบายขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ใส่พวกแม่นยำก็ได้ นะ แม่นยำก็ได้ กินอาหารที่บอกไปครับ อาหารที่ให้ทำ อาหารที่ให้ทำเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ ผมแนะนำให้เป็นพวกป้องกันกับแม่นยำครับ อันนี้ อ่า มันจะมีมะเขือเทศบวกกับปลานะครับ มะเขือเทศกับปลาปากโต หรือปลาตัวไหนก็ได้ครับ กินเลยครับ นี่กดที่ค่ายนะฮะ มาทำอาหารกันหน่อย กดที่หม้อนะครับ แล้วก็มาที่นี่ครับ อันนี้สูตรอาหารผมนะ ปึ๊บ จะมีปลาปากโตฮะสองชิ้นกับมะเขือเทศสอง หรือจะเป็นปลาคนละตัวก็ได้ครับ แล้วก็มะเขือเทศหนึ่งก็ได้ หรือ มันได้อ่ามะเขือเทศสองก็ได้ ปลาปากโตอย่างละตัวก็ได้เช่นกันนะครับ ปิรันย่าอย่างเงี้ย ได้ป่าวะ ลองก่อน อ่า นะครับ อันเดียวกันเห็นไหมฮะ เป็นป้องกัน เพราะว่าเราต้องการให้บอสมันสร้างโล่น้อย นะ อันนี้ก็กินไปนะครับ หรือคุณจะต้องการ damage กับแม่นยำก็จะเป็น ไออันนี้นะครับ อะไรมะเขือเทศกับอ่าเนื้อนะครับ เนื้อสัตว์ประมาณนี้เลยนะ ไป แต่ก่อนจะเข้าดันนะครับ ผมมี trick ให้อันนึงก็คือ เรากดมือปวดหัวใช่ไหม กดกดมือแล้วมันรู้สึกยาก เอาด่านอ่านด่านหกก่อนนะ เพราะว่าเจ็ดผมตัวมันเวลน้อย การตั้งค่าแก้ไขจังหวะ skill ครับ วิธีการตั้งค่าคือกดเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วกด เอ่อสร้างบันทึกนะครับ เดี๋ยวผมลบก่อน ลบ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  เยอะไปหน่อย อ่าเนี่ยครับ กดรูปบวกแล้วก็บันทึกครับ ปึ๊บ อ่า นี่คือบันทึกแล้ว ทีนี้เราก็จะได้ skill มานะครับ การแก้ไขได้ ทีนี้เราจะตั้งไงครับ นี่มาดูอันเก่าของผมฮะ อันเก่าผมตั้งไว้ประมาณนี้ คือเพราะว่าบอสเนี่ย มัน cooldown ประมาณ สิบแปด นะครับ นับรวมกันนะเนี่ยหก หก หก นะ หก สาม สิบแปด นะครับ แล้วก็ตอนใช้ skill ของบอสเนี่ย เราต้องเอาโกเวอร์เนี่ยล้าง buff ใช่ไหมครับ เนี่ย skill ulti เนี่ย cooldown แค่ สิบหก วิเอง และ cooldown ครั้งแรกเนี่ย เก้าจุดศูนย์ ซึ่งบอสเนี่ยตอนมันใช้ครับ มันใช้ตอน หก วิ แล้วมันจะไป อ่าเราใช้ตอนเก้าวิก็พอดีครับอยู่ตรงนี้ที่เราจะใช้ skill ของโกเวอร์แล้วมันก็ต้องบวกเพิ่มไปจนถึงสิบแปดนะครับ ก็เอาลบกันได้นะจะได้เท่าไหร่ทีนี้ผมคำนวณแล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณยี่สิบสาม โดยประมาณที่รอบถัดไปเนี่ยมันจะมากดที่เดียวกันแถวๆนี้นะครับเนี่ยอยู่ระหว่างเนี้ยครับ เนี่ยกดอยู่ระหว่างเนี้ยก็จะเป็นพอดีตอนล้างยี่สิบสามนะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นตัวของตัวหลัก ตัวหลักเนี่ยเราจะสร้างตอนที่ก่อนบอสจะ skill ซึ่งรอบแรกมาสิบแปดวิ มันจะใช้ตรงนี้นะครับเนี่ยแถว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 เต็มเลยแหละแต่ว่าพอมีอาราริเข้ามาครับมัน มันใช้ก่อนบอส ใช่ไหมมันใช้ก่อนบอสสิบแปด นะก็คือ สิบแปดจุดห้า เนี่ยมันใช้เลยมันยิงเลยนะครับสิบแปดวิเออมันใช้เลยซึ่งทำให้ตัวของตัวเนี่ย สิบแปดวิสองตัวหลักของผมกับตัวลด damage เนี่ยคือซีกิตสองตัวเนี้ยมันจะใช้พร้อมกับ ตัวนี้เลย นะครับสิบแปดวิ แล้วบอสเนี่ยมันจะ cooldown เป็นสิบแปดมันลดไปตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็โดนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เอ่อเกือบประมาณยี่สิบวิอะ ในตอนที่มันจะใช้ skill ครับยี่สิบประมาณยี่สิบเอ็ดวิ เนาะมันก็จะทำให้เราใช้ skill ทันและ delay พอดี เดี๋ยวไปดูใช้ดูนะครับ พอเราถัดมาเนี่ย มันต้องเติมเกจใช่ไหมครับทุกคนเติมเกจก็คือยี่สิบวินาที ผมก็เลยให้เกยมาแค่สี่ สี่วิพอบอสเนี่ยมันจะ cooldown ลดลง ไปตั้งกี่วิอะหลายวิอยู่นะลดความเร็วในการเติมพลังอะมันไปสิบวินาที ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันทำให้บอสลดลดลงไปเลยประมาณสาม สามวิเลยอะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสี่วิผมก็เลยเกยขึ้นมายี่สิบสี่เพื่อให้เขาเนี่ย วนรอบ นะครับถัดมาพอดีเก็บยิงพอดีเป๊ะเลยเพราะ cooldown บอสมันจะเกินไปแล้วนะครับ เอางี้อธิบายแล้วงงใช้ให้ดูว่าจังหวะใช้มันเป็นยังไงนะตีดูฮะ นี่โกเวอร์ใช้แถวเนี้ย ปึ๊บเห็นปะ เป๊ะเลยฮะ แล้วก็ล้าง นะอาดาลีกับตัวหลักผมจะใช้พร้อมกันเพราะสิบแปด สิบแปดปึ๊บพร้อมกันปึ๊บ เห็นไหม cooldown ลดลดไปเยอะเลยแล้วก็มันจะ cooldown ช้าลงเห็นไหมครับมันจะมีจำนวนวิเนี่ยเห็นปะ ช้ามากเลยฮะ แต่อาดาลีผมแตกเนาะ <laughs> อาดาลีไม่ไหว อ่ะเดี๋ยวผมไปปรับอาดาลีหน่อยแต่ถ้าอาดาลีไม่ติดนี่คือเจ๊งเหมือนกันนะ ต้องติดด้วยนะครับ ไม่ติดนี่คือ loop เราจะเพี้ยนเลยนะ เพราะเราตั้งตาม loop ที่ skill ออกไปฮะ อ่าอาดาลีมาครับติดไหม ปึ๊บโอเคติดนะไหมมีลด cooldown ครับ ลด cooldown เห็นไหมครับ อ่าบอสตีมาไม่เข้าแล้วเห็นไหมยืนสบายแล้วฮะ อยู่ที่ของอยู่ที่เลเวลครับ อ่า อยู่ที่โกเวอร์กดพอดีไหมอ่าบอสสร้างปุ๊บกดเลย อ่าพอดีเป๊ะๆฮะ นับรอบ cooldown ลด cooldown จากบอส อ่ายิงปุ๊บใส่ skill ต่อฟึบอ่า ปาดต่อปุ๊บไม่เข้าครับ โล่โล่บอสแบบเพิ่มมากระจึงเดียวอ่ะ อันนี้โกเวอร์เจ็ดสิบด้วยนะ โคตรเท่ อันนี้อันนี้ต้องใช้ของแบกนะทุกคนนะ <laughs> ใช้ของแบก เอ้าโกเวอร์ไม่ติด อันนี้ก็เละๆไปฮะโกเวอร์ไม่ติดนะ อ่ะพอโกเวอร์ไม่ติดนะ เราจะโดนแรงขึ้นมากเลยทุกคน เดี๋ยวลองดูกันว่ายืนไหวหรือเปล่า ไม่น่าไหว อุ๊ย ยังได้อยู่นะฮะ แต่โล่บอสหนาขึ้น อือหือฮิวทีละเก้าพันเหงาจัด อ่ะโกเวอร์ล้าง ปุ๊บปุ๊บอ่า ติดครบฮะ อันนี้สวยงาม ออกมาครับ กดใช้ skill โอ้โห ตายซะก่อน นะอาจจะได้แตกซะก่อนฮะ ยืนไม่ไหวนั่นเองครับ โอเค แต่เห็นไหมว่า skill ของผมเนี่ย จะค่อนข้างต่อเนื่องแล้ว สบายๆเลย นะสำหรับด่านนี้แต่เลเวลผม นะตึงเครียดไปนิดนึง อาจจะต้องเพิ่มสักหน่อย เทคนิคนี้ใช้ได้ถึงด่านแปด ส่วนด่านเก้าเนี่ยอาจจะต้องปั้นของแบบมหาศาลมากๆ เพราะยังไงมันยากนะครับด่านเก้ามันแรงมาก เราต้องปั้นโกให้ถึกมากๆ แล้วมันเป็นตัวฟ้าเฉยๆเนี่ยเขาก็ใช้ประมาณนี้กันเห็นไหมครับเนาะทุกคนก็ลองไปปั้นดู อันนี้ก็จะมีเอ็กซันด้ากับตัวนี้สลับกันเห็นไหมครับ อันนี้จะเพิ่มความถึกเพิ่ม speed ในการใช้ skill ด้วย แต่ผมว่ามันวน loop มึนไปหน่อยนะ ต้องกดมือนะครับ ผมอยากทีมนี้มันจะกด auto ได้ อันนี้ต้องกดมือบางทีเพี้ยน นะครับ แต่ก็ไม่เพี้ยนมากหรอกมันก็ต้องดูจังหวะเราด้วยนะว่ายังไงนะด่านแปดด่านเจ็ดได้หมดครับ พอเพลินว่าผมไม่ได้ปั้นแบบนี้ เราปั้นตาม main เรานะครับ main ของผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดู main ผมกันนะครับ ให้ดูเป็น ปิดคลิปแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง ตอนผมใช้เนี่ยนะ ของผมจะไม่เหมือนใคร เพราะว่าเป็นทีมตัวเองนะครับ นี่ผมตั้ง loop ประมาณนี้ครับ แล้วของผมมันมีพวกลด cooldown ด้วยไง อ่ะเดี๋ยวใช้ให้ดูฮะ อันนี้คือทีมปราบเซียนผมนั่นเอง ตัวนี้ก็ใส่ประมาณนี้ครับ เร่งความเร็วนะ ผมใส่เซตความเร็ว อ๋อ เหลือตัวหลักเรานะครับ damage อ่ะผมใส่ damage ตามที่ผมทำไว้ กินอาหาร เพิ่มอีก อาหารนะครับ มันสามารถกดซ้อนกันได้นะ มันจะเพิ่มวินาทีนะครับ อ่ะผมกดซ้อนเข้าไปครับ เนี่ยเวลามันก็จะเพิ่ม อันนี้สิบสามนาทีใช่ไหม ถ้าคุณกินซ้ำปุ๊บเนี่ย มันก็จะเพิ่มเวลาขึ้นมาอีก เวลาอยากฟาร์มนานๆนะครับ เนี่ยยี่สิบสามวิละ ยี่สิบสามนาที โอเค มาลุยครับ loop ของผมก็จะเป็น loop อมตะนะครับ ล้างเกาะอมตะ ล้างเกาะอมตะ โคตรเฟี้ยวเลย นี่เป็นไง อ่าลด skill ในการใช้บอสนะครับ แล้วผมก็อมตะครับ นี่บอสก็ฟันมา โบดี้ใช้ต่อครับ พอดีเป๊ะ โอ้โห คือ loop เป๊ะเป๊ะนะฮะ อันนี้ ต่อมาครับ เร่งกันเร่ง skill ลด cooldown ครับ ต้องติดตลอดนะ ถ้าไม่ติดนี่เจ๊งนะ ถ้าว่าวนี่จบเลยนะ อ่าแล้วก็ buff อมตะครับ แล้วก็ป่าต่อครับจากนั้นล้างโล่ต่อเลยฮะ เห็นไหม อุ้ย ไม่ติด อะเฮือ <laughs> ไม่ติดก็เป็นเรื่องนะ ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ตัวลดลด cooldown เราไม่เป็นปัญหานะครับ คือผมอะห้ามตัวลด cooldown อะห้ามแบบว่าไม่ติดสักรอบนั้นเจ๊งนะ แต่พวกลดดาบง damage ลดเกาะอะไรช่างมัน ล้างเกาะ ติดไหม อ่าติดติดก็ดีครับ อันนี้คือด่านเก้านะฮะอย่าลืมทุกคนยากหน่อย นี่ถ้า damage เราถึงครับตีนี้คือ easy แน่นอน หลักๆครับผมต้องลด cooldown บอสเพื่อให้ใช้ skill ได้ทัน อ่ามันจะเป็นจังหวะล้างพอดีกันเป๊ะเลยครับ อ่าแล้วก็ตัดโล่ครับ จังหวะตัดโล่ผมค่อนข้างชัวร์ป้าบนะ อ่า พอเนี้ยผมไม่ต้องเอา buff โกวงโกเวอร์สร้างโกงสร้างเกาะอมตะจบเลยฮะนี่คือสูตรโกง ใครมีตัวแบบนี้นะครับออกโก เป็นตัวเดียวในเกมที่ทำได้ โกงดี เอาจนผ่านเลยแล้วกันฮะอันนี้ปึ๊บ คือถ้าผมเบ้าหนึ่งทีคือจบนะ ห้ามเบ้าเด็ดขาด ไอเฟอร์บาร์เนี่ยผมจริงๆไม่ต้อง auto นะฮะปิดได้เลยแบบเนี้ย เพราะว่า skill มันลดไปอะไรก็ไม่มีผลเท่าไหร่ และ damage เฟอร์บาร์มันค่อนข้างเบาผมอยากให้มัน skill รัวมากกว่า แต่ถ้าเป็นฮอรัสเนี่ยไม่ได้เลยฮอรัสเนี่ยเวลาเขาใช้ ulti ใช่ไหมครับทุกคนฟังดีๆนะ เวลาฮอรัสใช้ ulti อ่ะ มันจะสร้างโล่ขึ้นมามันจะ มันจะถือโล่คาไว้อะครับ skill มัน มันทำให้ skill สองมันหน่วงอะ คือเหมือนมันไปใช้ skill แรก นานเกินไป ทำให้ skill สอง เอ่อใช้ไม่เร็วมากเท่าที่ควร แต่เฟอร์บาร์ได้ นะฮอรัสนี่มันจะนั่นแหละต้องปิด auto ไป นะครับแต่ถ้าใครต้องการ damage จาก ฮอรัสเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ก็จะเปิดก็ได้ก็ได้แล้วแต่ อันนี้เชิงว่าถ้าเราเล่นฮอรัสเนี่ยเราต้องอย่างนี้เอา นะครับปล่อยอย่างนี้เอา อืม นะครับชิวๆครับ อ่ะดูที่ผ่านไหม อุ๊ย อ่ะเนี่ยรอบนี้ไม่ติดนะครับ รอบนี้ไม่ติดนะเห็นเปล่า อันนี้จะทำให้ loop เรา เจ๊งได้นั่นเอง อ่าถ้าเราไม่ติดนะครับลด cooldown ของบอส นะเจ๊งเลย <laughs> โอเค มา มาเจ๊งรอบท้ายนะ โอ้โหกำลังหล่อเลยฮะ นั่นแหละครับ มันมันต้องเป๊ะมากๆดังนั้นเนี่ย ทีมใครทีมมันไม่เหมือนกัน การเล่นแนวทางของคนเนี่ย ต้องดูวิธีการเล่นของตัวเองครับ ของผมเนี่ย มันอยู่ใน loop ของตัวเองทั้งหมด แล้วก็เนี่ยผมต้องเอา skill นี้มาด้วยซ้ำมากระถางธูปเพื่อลด skill ในการปล่อย เนี่ย loop ของคุณไม่เหมือนกันละ คุณจะจัดทีมเหมือนผมได้ คุณก็ต้องมีของเหมือนผมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวคล้ายๆกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไปละจ้า บ๊ายบาย